วิธีเลือกคู่อย่างไรไม่ให้ผิดหวัง การที่เราจะเลือกคู่ที่ถูกต้องได้นะคะ เราต้องใช้สมองและหัวใจเนี่ยไปพร้อมๆกัน เราถึงจะสามารถเลือกคู่ที่ถูกต้องได้นะคะ ข้อที่1นะคะ เลือกคนที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ เลือกคนที่เขาคอยเตือนคุณเสมอเวลาที่คุณทำผิดนะคะ และชีวิตของคุณพัฒนาก้าวกระโดดไปเรื่อยๆ เลือกคนที่คอยอยู่เคียงข้างคุณ เวลาที่คุณมีความทุกข์ เวลาที่คุณมีปัญหาเขาคอยปลอบใจคุณ เลือกคนที่เวลาที่คุณมีความสุข เขายินดีในความสุขนั้นกับคุณด้วย เลือกคนที่สนับสนุนในสิ่งที่คุณต้องการจะทำในความฝันของคุณนะคะ ข้อ2นะคะ ให้ดูจากลักษณะนิสัย การที่คุณจะเลือกคบใครสักคน คุณต้องดูที่นิสัยของเขาว่า นิสัยของเขาเนี่ยมีนิสัยแย่อะไรบ้าง มีนิสัยดีอะไรบ้างที่คุณชอบนะคะ นิสัยแย่ของเขาเป็นนิสัยที่เป็นข้อเสียที่คุณสามารถรับได้หรือเปล่า ถ้ามันเป็นข้อเสียแค่เพียงเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณก็ปล่อยผ่านอิกนอไป แต่ถ้ามันเป็นข้อเสียที่ใหญ่มากและคุณไม่สามารถรับได้ คุณก็สามารถที่จะหยุดความสัมพันธ์กับคนคนนี้ได้เลยนะคะ ดังนั้นนิสัยเนี่ยจึงมีส่วนที่สำคัญมากนะคะ ในการดำเนินชีวิตคู่ครอง ข้อ3นะคะ อย่าเลือกที่วัตถุนิยมมากกว่าจิตใจ อย่าเลือกคู่ชีวิตโดยการที่คุณมองว่าเขารวยมาก เขามีบ้านหลังใหญ่โต เขาหล่อมาก เขามีเงินทองมากมาย โดยที่คุณไม่ได้มองว่าจิตใจที่แท้จริงเขาเป็นอย่างไร การที่คุณเลือกวัตถุเนี่ยมากกว่าจิตใจ จะทำให้คุณมีแต่ความทุกข์และมีแต่ความเสียใจนะคะ ในชีวิตคู่ แต่ถ้าคุณมองว่าเฮ้ยถึงเขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายนะ แต่เขาเป็นคนที่มีจิตใจดี เขาเป็นคนที่มีศักยภาพที่จะทำให้คุณและครอบครัวเนี่ยสามารถที่จะอยู่อย่างมีความสุขได้ จงเลือกคู่ชีวิตโดยมองที่จิตใจนะคะ ข้อ4นะคะ ดูที่การแก้ปัญหาของเขาว่าเขาแก้ปัญหาอย่างไร เวลาที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน ดูว่าเขาใช้ความรุนแรงหรือเปล่า เขาใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหาแก้ปัญหาหรือเปล่า เขาทำให้คุณกลัวหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ คุณจงเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นได้เลย แต่ถ้าคู่ของคุณที่คุณคบอยู่เนี่ยเขาใช้เหตุผลในการที่จะตัดสินปัญหาเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยจะทำให้การดำเนินชีวิตของคู่ของคุณนะคะ สามารถที่จะอยู่กันได้อย่างมีความสุข และนี่ก็เป็นวิธีการเลือกคู่นะคะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราเนี่ยจะสามารถเนี่ยนำไปใช้ได้นะคะ ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูกันนะคะ